สวัสดีครับเพื่อนๆนักนิยมสะสมพระเครื่องทุกๆท่านครับ วันนี้ขุนนะพระบ้านครับนำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม พิมพ์หลวงวิจารณ์จิรนัย มานำเสนอให้กับเพื่อนๆนักนิยมสะสมพระเครื่อง ได้เรียนรู้และศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ การสร้างพระสมเด็จนั้นแบ่งออกด้วยกันถึง3ยุคครับ ก็มียุคต้นยุคกลางและยุคปลาย แต่ละยุคก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ ในพระยุคต้นนั้นจัดได้ว่า มีการสร้างหลายๆรูปแบบ ในการสร้างพระนั้นผู้ที่แกะแม่พิมพ์ถวายองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนั้น มีด้วยกันถึง3ช่างด้วยกันนะครับก็มีช่างชาวบ้าน ช่างสิบหมู่ และช่างหลวงครับ ซึ่งแต่ละแม่พิมพ์นั้นก็มีความสวยงามแตกต่างกันออกไป ช่างหลวงที่แกะแม่พิมพ์ถวายองค์สมเด็จโตพรหมรังสีนั้น มีด้วยกัน3ท่านครับ ที่จัดว่าแกะแม่พิมพ์ได้สวยงามที่สุดและเป็นที่พอพระทัยของสมเด็จพุทธาจารย์โตเป็นอย่างยิ่งก็คือท่านที่1คือหลวงวิจิตรนฤมล ท่านที่2หลวงสิทธิโยธารักษ์ และท่านสุดท้ายคือ หลวงวิจารณ์เจรนัยครับ โดยเฉพาะแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรนัย หรือพระสมเด็จองค์ที่ขุนนะพระบ้านนำมาเสนอให้ท่านได้ รับชมกันนี้นะครับ ท่านสมเด็จท่านทรงพอพระทัยเป็นอย่างยิ่ง เพราะมีขนาดที่เล็กและมีความสวยงามในทุกๆด้าน พระพิมพ์หลวงวิจารณ์เจรนัย ต่างจากแม่พิมพ์ช่างหลวงท่านอื่นก็ตรงที่มีเส้นขอบเฟรม หรือบางท่านเรียกว่ากรอบกระจก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเส้นวาสนา ก็แล้วแต่จะเรียกกันครับ แต่ที่มาของคำว่าเส้นวาสนานั้นมาจากการซื้อขายกันนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าองค์ไหนมีเส้นกรอบกระจกหรือเส้นวาสนา ก็จะทำให้พระองค์นั้นมีราคาสูงถึงหลักล้านเลยทีเดียว จึงเป็นที่มาของคำว่าเส้นวาสนาเงินล้านนั่นแหละครับ ครับเรามาชม พุทธลักษณะของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มองค์นี้กันนะครับ เราจะพบใบหน้าขององค์พระครับเป็นรูปทรงผลมะตูม มีพระเกศเรียวเล็ก ทะลุซุ้ม เส้นเอ็น คอคมชัด นูนสูงครับ ใบหูขององค์พระนั้น จะพบด้านซ้ายขององค์พระอยู่ข้างเดียวนะครับ และจุดสำคัญขององค์นี้นะครับจะมีชายจีวร พาดที่หัวเข่าด้านซ้ายขององค์พระ ลักษณะของต้นแขนซ้ายของแม่พิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนย คล้ายจะยุบลีบลงเล็กน้อยนะครับเป็นลักษณะของ ผ้าจีวร และผ้าสังฆติ ที่หัวไหล่ด้านซ้าย เราจะพบเส้นสังฆติจางๆลักษณะของอกจะนูนสูงกว่า แล้วลาดต่ำลงไปที่ ท้ององค์พระนะครับ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งครับ สันของฐานชั้นกลาง หรือฐานสิงห์ จะเป็นเส้นตรง นูนสม่ำเสมอตลอดครับจะไม่ตกท้องช้าง ผิวพระนั้น จะดูหนึกนุ่มครับ มีรอยแตกลายงาบริเวณพื้นผนังขององค์พระ มีมิติความสูงต่ำ และความชัดขององค์พระเป็นเอกลักษณ์ที่งดงาม สำหรับด้านหลังขององค์พระนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มองค์นี้มีด้านหลังเป็น หลังแบบสังขยาครับ เราจะพบรอยยุบรอยย่น รอย นอนด้นนะครับ พบ มวลสาร ต่างๆ ที่พระคุณเจ้าสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านได้ใช้เป็นส่วนผสม ในการสร้างพระสมเด็จ ก็จะมี เม็ดมวลสารต่างๆเป็นจำนวนมากครับ เป็น ลักษณะของ หลังสังขยาที่ หาชมได้ยากครับและสวยงามเป็นอย่างยิ่ง ครับนี่ก็เป็นเกร็ด ความรู้เล็กๆน้อยๆครับที่ขุนนะพระบ้าน ได้ค้นคว้าและนำมาเสนอให้กับเพื่อนๆนักนิยมสะสมพระเครื่องทุกๆท่านได้รับชม เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาและสะสม พระสมเด็จในตระกูลของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี นำมาเป็นสิริมงคลต่อท่านและครอบครัวของท่านตลอดไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขุนนะพระบ้านจะได้มีกำลังใจในการ จัดทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพระสมเด็จ ของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ให้ทุกๆท่านได้รับชมกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ขุนนะพระบ้านขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ